สลัดคราบด็อกเตอร์ไปเลยค่ะ เมื่อหนุ่มนาวินต้าขอเซอร์ไพรส์คนดูในคอนเสิร์ต Superstar Party Night ของคลื่นสีเขียว Green Wave ด้วยการร้องเพลงไม่ใช่ไม่ชอบที่เคยแจ้งเกิดเมื่อ 16 ปีก่อน พร้อมท่าแดนซ์ประจำตัวเรียกเสียงกรี๊ดได้สนั่นฮอลล์ก่อนที่จะชวนนักร้องหาตัวแม่มัมละคนิมา featuring กันในเพลง Too Much So Much Very Much ค่ะ โดยในงานนี้ยังมีสองหนุ่มต่างรุ่นอย่างคุณพ่อหน้าอ่อนมอสปฏิภาณและนักร้องกล้ามแน่นนัทศักดาธรที่ไม่ยอมน้อยหน้าผลัดกันขนเพลงฮิตของตัวเองและศิลปินคนอื่นๆ กระหน่ำความสุขให้แฟนคลับแบบไม่ยั้งเลยล่ะค่ะ ซึ่งคนที่กำลังใจดีที่สุดบนเวทีนี้คงหนีไม่พ้นดร.ต้าเพราะมีหวานใจพลอยเชอร์มานมาให้กำลังใจพร้อมกับครอบครัวของตัวเองด้วยนะคะ งานนี้หนุ่มต้ายังยอมเปิดใจถึงเรื่องที่แฟนสาวออกตัวแรงว่าไม่อยากแต่งงาน ทั้งๆที่ตัวเองเคยเปรยอยากใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน พร้อมประกาศผ่านสื่ออีกด้วยว่าอยากมีเบบีแล้วค่ะ
ผมไม่หมดกำลังใจครับไม่หมดกำลังใจแล้วก็ยังมีกำลังใจอยู่เสมอครับไม่ใช่ตอนนี้มันก็เป็นตอนหน้าเพราะว่ามันไม่ใช่ว่า เขาเชื่ออะไรไม่เชื่ออะไรแล้วมันจะทำให้เราเปลี่ยนไปหรือรักเขาน้อยลงอะไรเงี้ย เราก็ทำให้ดีที่สุดในส่วนของเราอ่ะ ความเชื่อมันบังคับกันไม่ได้จริงๆแล้วอยากจะมีลูกแล้วอะฮะอยาก complete อยากที่ จะใช้ชีวิตของมนุษย์คนหนึ่งให้เต็มที่สุดอะไรเงี้ย
ที่บอกเรื่องนี้กับพลอยไหมครับว่าอยาก
เคยพูดแต่ก็ชอบคือแปลกนะพอเริ่มโตขึ้นก็เริ่มแบบชอบเด็กชอบอะไรเงี้ยเห็นเด็กแล้วแบบเอ้ยน่าเล่นเนี่ย
แต่ก่อนที่จะมีลูกน้อยไว้ให้อุ้มเล่นหนุ่มต้าคงต้องไปอ้อนสาวพลอย ให้ใจอ่อนยอมลั่นระฆังวิวากับตัวเองให้ได้ก่อนนะคะ